กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมหนึ่งห้า ที วี ดีนะ ซึ่ง อี พี นี้ก็คือ การที่เราไม่ได้เล่นมาประมาณ ห้าวัน แล้วเราล่วงมาอยู่อันดับที่ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งแบบว่า แบบ มันแบบเกินเอามันเวอร์มากเลยที่เราอยู่อันดับนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องไป ไปแบบอัพตัวละครหน่อยนะ โอเค แต่ว่าเหมือนเราจะอัพอะไรไม่ค่อยได้เลย โอ้อัพดาวนี่น่ะเอง โอเคมา เดี๋ยวอัพให้ อี พี นี้อาจจะเป็น อี พี สุดท้ายหรือว่าไม่สุดท้ายนะ เพราะว่า อ่า ถ้า ถ้าทุกคนกดไลค์ ไลค์ให้ให้มากกว่าห้านะ ผมก็จะทำต่อนะ แต่ว่าถ้า ไม่ถึงห้าอย่างเงี้ยอาจจะ จะไม่ทำ โอเค เดี๋ยว ผมก็มา อัพให้เกมสักหน่อย ถ้ามีเสียงทีวีรบกวนขออภัยนะครับ โอเค ประมาณนี้ก่อนนะ เนี่ยดูเพชรผมสิครับ มีต้องหมื่นกว่าเพชรเนี่ยเนี่ย คือผมก็จะเก็บตังค์ไว้สุ่ม ตัว S บวก เหมือนที่ทุกคนเคยบอกนะ แต่ว่าตอนนี้ ผมรู้สึกว่ามาเลเวลวันดีกว่า นะทางสูบเก่งกล้า โอเคเราก็เสร็จด่านนี้แล้วนะ เป็นต่อเลย คือถ้าสมมติว่าผมไม่ทำเกม Megamon แล้วผมก็จะไปทำโปเกมอนยูไนท์ต่อนะ แต่ถ้าเออผลตอบรับของเกม Megamon ดี ผมจะทำต่อ เพราะฉะนั้นช่วยกดไลค์กันหน่อยนะ โอเค รับชมผมต่อเลย โปเกมอนเทพๆของเรา แล้วก็เสร็จมาอีกด่านหนึ่งแล้วนะ ไปด่านไปด่านต่อไปกันต่อเลย มา คือตอนนี้ก็ แต่ว่า มาดูอะไร นะเขาบอกว่าเหมือนว่าตอนเนี้ยเอ่อเกโคกะจะ damage เยอะสุดในทีมนะ แล้วมิวก็รองลงมา เพราะว่าเกโคกะ damage ulti อะ ถ้าโจมตีตัวเดียวอะหนึ่งแสนเลยนะ แต่มิวโจมตีทั้งทีมก็แค่ประมาณสามหมื่น ส่วนด้วยนะ ulti ที่เท่เท่ที่สุดในทีม แต่ว่า damage เบา โอเคมา ต่อไปก็คือ เราก็จะมารับกล่องของขวัญกันนะ โอเคมาต่อเลย รับชมโปเกมอนเทพๆของเราไปก่อนนะครับ แล้วก็กดแย่ต่างๆนะ แล้วสุดท้ายแล้วสู้กับ เฮ้ย มิวทูเลยเหรอ ตอนนี้ผมต้องการโปเกมอน S บวกสักตัวมากๆเลย เพราะมันน่าจะเท่ แต่ว่าตู้ครั้งที่แล้วผมใช้เพชรสิ้นเปลืองมาหน่อย โอเค โอ้ไม่ ผมไม่กลัวมิวนะ เพราะเอ้ย มิวทูนะ เพราะว่ามัน มันกากมากๆเลย ผมเคยเจอนะ นี่ไง มิวทู มันก็ไม่ มันก็ไม่ค่อยเก่งเลย เห็นไหม ตายซะ แม่นติที่เท่สุด โอเค ทีนี้เราก็ชนะแล้วนะ เราก็ได้มาแมปใหม่แล้ว เว้ย มา รับของฟรีสักหน่อย โอเค แล้ว อี พี นี้ก็ขอจบแค่นี้กันนะ อย่า ขอให้กดไลค์กันเยอะๆนะ ไม่ ไม่งั้นผมก็ท้อเหมือนกัน โอเค แค่นี้แหละนะ อี พี นี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอเค ขออภัยนะครับที่จามใส่ ยังไงนะ แต่ว่า ขอบคุณครับที่มาดู